ปึ๊บ
เปิด
เฮ้ย เฮ้ย เป็นได้นี่นะครับสำหรับ ข้อเข่าอะมันคิดว่าผมแก่แล้ว <laughs> ก็คิดว่าผมแก่แล้ว มันคิดว่าผมแก่แล้ว <laughs> ก็เพราะว่า พอมันได้เตะบอลหนักๆอ่ะผมก็มีอาการแบบเจ็บ พวกเจ็บเข่าพวกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันโดนกระแทกอะไรเยอะถ้าเกิด
อันไหนแกออกมาดู
ถ้าเกิดมีอันเนี้ยมันช่วย save ผมได้เดี๋ยวผมจะต้องไปลองใช้ดู
เห็นพูดในนี้เรื่องเจ็บเข่า
เออ เดี๋ยวเจ็บเข่าเจ็บเข่า
เออยังไงยังไงไหนแล้ว
ตั้งแต่ที่ไปเดินดูงานศิลป์หรือว่าจำไม่ได้ที่ประเทศวาติกัน
อ่า
อ่าที่ยุโรป
ผม
เออที่เราเดินทางชันๆ
ใส่ใจรายละเอียดกันมาก
กันแล้วก็เห็นพูด ก็เลยอ่ะนึกได้ก็เลยแบบไอ้นี่แล้วก็ส่วนไอ้เรื่องมือเนี่ยเห็นมาสักพักนึงแล้วว่า
อ่า
เออ
เห็นมาหรือสัมผัสมาพูดไปเลย
เดาอะเดาเดาเดา
ไม่ไม่ดาวเอาพูดความจริง
เดาเนี่ยว่าน่าจะเป็นสายที่ไม่ไม่พกอ c เซสซอรี่ไปออกกำลังกายอยู่แล้วก็เลยแบบ
อ่า
เออ
มันก็จะมีตรงเนี้ยเนี่ยด้านนิดนึง
ก็คือจับมือเขาบ่อยแล้วก็
อ่า
ก็เลย
รู้สึกว่ามันด้าน
คิดว่ามันอาจจะใช้ป้องกันได้จะมีแรงขึ้นอ่ะขนาดอันนี้ใส่มันก็ยังด้าน
เออ
เลยคิดว่าเออได้ใช้
เขาควรมีของ safe หน่อย
อืม
ได้ใช้เป็นได้ใช้จริง
ขอบคุณมากครับ โหแล้วแบบ อย่างดีเลยเนี่ย